ปราสาทเมืองต่ำที่ตั้งอยู่ที่ตำบลจระเข้มาก อำเภอประโคนชัย ห่างจากปราสาทพนมรุ้งมาทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ ประมาณ 8 กิโลเมตรค่ะ ปราสาทเมืองต่ำเป็นศาสนสถานที่สร้างตามคติความเชื่อทางศาสนาฮินดู สันนิษฐานว่าคงสร้างขึ้นเพื่อถวายพระศิวะ มีลักษณะเป็นศาสนสถานประจำเมืองหรือประจำชุมชนนั่นเอง เดิมปราสาทเมืองต่ำถูกทิ้งให้รกร้าง ชื่อเมืองต่ำนั้นสันนิษฐานว่าเป็นการเรียกของชาวบ้านที่อพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานในละแวกนี้ในภายหลัง ปราสาทเมืองต่ำมีแผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ก่อด้วยอิฐ หินทราย และศิลาแลง หันหน้าไปทางทิศตะวันออก ประกอบด้วยอาคารสถาปัตยกรรมต่างๆ มากมาย อาทิกำแพงแก้วและซุ้มประตู ที่ก่อด้วยศิลาแลง สวนปราสาท และสระน้ำที่ขอบบนสลักเป็นพญานาคหินทราย ทอดตัวไปตามแนวขอบสระ ชูคอแผ่พังพานที่มุมสระ โดยสระน้ำทั้งสี่มีนัยยะที่บ่งบอกว่าสายน้ำเป็นเครื่องรักษาเทวสถาน และที่สำคัญค่ะ คือทับหลังพิธีสยุมพรพระศิวะ และพระนางปารวตี เป็นเหตุการณ์ตอนที่ท้าวหิมวัน ถวายนางปารวตีพระธิดาแด่พระศิวะ นอกจากนี้ปราสาทเมืองต่ำยังมีศิลปะสถาปัตยกรรม รวมถึงทับหลังอีกมากมาย ลายล้อมบริเวณนั้น ให้นักท่องเที่ยวผู้สนใจในเรื่องราวประวัติศาสตร์ ความเป็นมา ได้ชมได้ศึกษา ใช้เวลาทั้งวันในการเที่ยวชมปราสาทเมืองต่ำก็นับว่าเกินคุ้มทีเดียวละค่ะ ในปี 2530 ถึง 2539 กรมศิลปากรดำเนินการขุดแต่งและบูรณะปราสาทเมืองต่ำ
สวัสดีค่ะ พวกเรานักศึกษาสาขาอิเล็กทรอนิกส์และสารสนเทศ ตอนนี้พวกเราอยู่ที่บ้านโคกเมือง ตำบลจระเข้มาก อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
ค่ะ ระยะเวลาในการเดินทางนะคะ ก็1 ชั่วโมงเต็มแล้วตอนนี้เรามาถึงแล้ว เราก็จะเข้าไปชมข้างในกันเลยค่ะ ไปกันเลย ค่ะ
สาวนี่
ค่ะและนี่ก็คือปรางก่ออิฐนะคะ ซึ่งมีจำนวนอยู่ 5 องค์นะคะ เรียงกันเป็น 2 แถวนะคะ แถวหน้ามีอยู่ 3 องค์ แถวหลัง 2 องค์นะคะ ซึ่งแถวหน้า 3 องค์นี้จะตัวกลางจะ คือตัวกลางของปรางตัวนี้คือได้พังทลายลงไปแล้วนะคะ ซึ่งปรางตัวนี้ตั้งอยู่บนฐานเดียวกัน แผนผังปรางเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ตัวปรางก่อด้วยอิฐขัดเรียบค่ะ ซึ่งมีความสวยงามมากค่ะ
ไม่เอาใหม่วะ
โอเค คือปรางทางด้านทิศเหนือนะคะ ซึ่ง มีประตูที่หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะคะ ส่วนทับหลังนะคะ ก็จะมีรูปพระอิศวรกับนางปรามตีนะคะ ซึ่งมีความสวยงามมากเลยค่ะ
รู้หัวไทยอะไร เก่ง
คนชื่อปลาน่ะโหดเหมือนกันเลยนะ
ตีบัว มันก็ต้องยอม
ค่ะและนี่ก็คือกำแพงแก้วนะคะกับซุ้มประตูนะคะ ซึ่งตัวกำแพงแก้วกับซุ้มประตูตัวนี้นะคะ ก็ตั้งอยู่บริเวณรอบนอกของตัวปราสาทนะคะ แล้วก็มีระยะห่างจากตัวสระน้ำนี่ประมาณ 10 เมตรนะคะ แล้วก็ถ้าเราจะเดินเข้ามาในตัวปราสาทนะคะ ก็จะต้องผ่านซุ้มประตูตัวนี้นะคะ ซึ่งมีประตูประมาณ 3 ช่องค่ะ เข้าไปดูกันเลยค่ะ โอ้ยอยากเย็นเนาะ ค่ะและนี่ก็คือฝั่งทางนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวกำแพงแก้วฝั่งซ้ายนะคะ ฝั่งนี้ก็ฝั่งขวาค่ะ
ยอดปราสาทครับ ส่วนบนของปราสาทเรียกว่าบัวยอดสลักจากหินทรายเป็นรูปดอกบัวประดับบนยอดสุดของปราสาทต่างๆครับ
กลุ่มของพวกเรานะคะก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย